เช็คผลแบดมินตันออลอิงแลนด์ สองพันสิบหก เริ่มแล้วนะครับ เมื่อวานเป็นวันที่สองครับ นักแบดไทยเราลงสนามหลายคนยังเป็นรอบแรกอยู่นะครับ หญิงเดี่ยวรอบแรกเมรัชนกอินทนนท์มือหกของรายการเจอกับซุนหยูมือสิบจากจีนนะครับ คู่นี้เมเพิ่งชนะมาในศึก Princess สิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์เจอกันอีกทีน้องเมย์ก็ยังเฉียบขาดครับเอาชนะซุนหยูไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ใช้เวลา สี่สิบหก นาทีครับรัชนกเข้ารอบสองเจอกับอากาเนะยามากุชิมือสิบเอ็ดของโลกจากญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ มีเสียงน้องเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเมตีกับซันอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะเล่นได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยได้ผิดพลาดอะไรมากมาย แต่ว่าก็มีบ้าง แต่ว่าเมย์ก็จะพยายามปรับเกมของตัวเองค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอกับนักกีฬาญี่ปุ่นค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน แต่เมย์ก็จะทำผลงานของตัวเองให้ดีค่ะ เมย์ก็จะพยายามเข้ารอบลึกๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแฟนๆชาวไทยช่วยให้กำลังใจเมย์แล้วก็พี่ๆนักกีฬาคนอื่นๆที่ลงแข่งขันรายการออลอิงแลนด์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชียร์พี่เมย์ต่อไปนะครับออลอิงแลนด์เป็นรายการใหญ่ระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนอื่นที่เหลือครับหญิงเดี่ยวพีชพรทิพย์บูรณะประเสริฐสุขชนะพีวีสินธุของอินเดียไป สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์เอาชนะโอกาโคนอนจากเยอรมัน ยี่สิบเอ็ด แปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับน้องแนทนิชาออนจินดาพลแพ้โนซุมิโอกุฮาระมือแปดจากญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าส่วนชายเดี่ยวแมนบุญศักดิ์พลสนะกับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขแพ้ทั้งคู่นะครับธนงศักดิ์ตกตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรกส่วนบุญศักดิ์รอบแรกแพ้มาร์ควีเบลอร์จากเยอรมัน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ส่วนคู่ผสมรอบแรกบดินทร์อิสระกับสวิตรีอมิตรพ่ายชนะคู่เกาหลีใต้ สองต่อศูนย์ นะครับส่วนบาสเดชาพลกับปอป้อซับสิริก็ชนะคู่ไต้หวัน สองต่อศูนย์ ฮะ
ค่ะ เหนื่อยยังคะ
ไป ดู
ออกซิเจนหน่อยไหม
สีสันบ้างยังพอไหวอยู่เนาะ โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้แก่อย่างนี้ไม่อยากจะพูด